ปลายฝนต้นหนาว ของอุทยานแห่งชาติภูผายล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร คณะถ่ายทำวารสารการท่องเที่ยว ยลโฉมสกลนคร และลุยผ่านเลนลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หลังจากที่ได้รับบอกเล่าจากคนในท้องถิ่นว่า มีน้ำตกที่สวยงาม หลบเล้นซ่อนตัวอยู่กลางป่า และน้อยคนนักจะได้สัมผัสถึงความงดงาม เราเริ่มต้นการเดินทางในครั้งนี้ จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผายล จุดหมายของการสำรวจในทริปนี้ คือน้ำตกไทรย้อย น้ำตกผาผึ้ง และน้ำตกคำน้ำสร้าง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายล ได้ให้ข้อมูลกับคณะของเราว่า จากจุดเริ่มต้น และจะไปสิ้นสุดที่น้ำตกคำน้ำสร้าง ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดอีกจุดหนึ่งครับที่มีป้ายเขียนบอกว่า น้ำตกไทรย้อยก็คือเลี้ยวขวา อีกประมาณสัก800 เมตรครับ
จุดแรกที่เราพบ คือน้ำตกรากไทรย้อย เป็นน้ำตกขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 6 เมตร น้ำตกแห่งนี้เกิดจากน้ำซับพร้อมกับมีรากไทรย้อยลงมา สวยงามแปลกตา และนี่คือที่มาของชื่อว่า น้ำตกรากไทรย้อยครับ
ซึ่งจากจุดที่เราพบน้ำตก รากไทรย้อยครับก็ห่างจากนี้ประมาณ800 เมตรเราก็จะไปเจออีกน้ำตกหนึ่ง ซึ่งชื่อน้ำตกอะไร ลืมไปละ เดี๋ยวเข้าไปอ่าน จุดหน้างานแล้วกันครับ จุดที่มีน้ำตกน่าจะมีป้ายของอุทยานเขียนไว้
คณะทีมสำรวจของเราเดินทางมาได้ประมาณ 1 กิโลเมตร เราจะได้พบกับอีกหนึ่งน้ำตกครับ น้ำตกแห่งนี้ มีชื่อว่าน้ำตกผาผึ้งครับ มีความสูงประมาณ 20 เมตร ต้นกำเนิดของน้ำตกแห่งนี้ไหลมาจากลำธารบนยอดเขาภูผายลครับ น้ำตกผาผึ้ง ถือเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงาม ทางอุทยานแห่งชาติและทำสะพานแขวน ตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานออมสินครับ ใต้สะพานเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ ดื่มด่ำกับสายธารที่ใสเย็น มีกบภูเขากระโดดไปมาอีกด้วยครับ เราต้องเดินทางข้ามสะพานออมสิน เพื่อไปต่ออีกหนึ่งน้ำตกครับ นั่นคือน้ำตกคำน้ำสร้าง น้ำตกอยู่ห่างจากน้ำตกผาผึ้งประมาณ 500 เมตรครับ
ตอนนี้ เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,000 เมตร โอเคครับ เดินทางต่อ
เสียงน้ำตกกระทบเบื้องล่าง ดังกังวานทั่วป่า ทำให้เราได้เข้าใจว่าเบื้องหน้าของเราคือน้ำตกคำน้ำสร้างครับ น้ำตกคำน้ำสร้างเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มีความสูงประมาณ 20 เมตร น้ำตกแห่งนี้ ไหลมาจากลำธารที่อยู่บนยอดภูผายนครับ จากนั้นไหลตกจากหน้าผาหิน ลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยหวดครับ เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่า ในหน้าฝน น้ำจะไหลเชี่ยวมาก ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาถึงจุดนี้ครับ จากละอองน้ำ ทำให้เรารู้สึกสดชื่น หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ เทือกเขาภูพาน แอ่งหนองหานจังหวัดสกลนคร ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ ลุยผ่านเลน จะลงพื้นที่สืบค้นเพื่อนำเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่สร้างสรรค์ มาฝากทุกท่านในโอกาสต่อไปครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ